สวัสดีครับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสุขุสุขคนนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมกับมาให้มามาแข่งกีฬาครับติดตามมาคุงก่อนพี่น้องนี่โคกเข้าเฮ้ยพร้อมพี่น้อง โหดเส้นมาคุง เอาพริกดิ เอาพริก
นี่ค่ะข้างกัน
เออพริกมาพริกมา เออ นี่ครับบักพริกเอาเพชรบอ คุก
จานบอกพริกเน่า
เน่าแห้งแซ่บเอาพริกเน่าพี่น้องแซ่บคือเก่า
จะไม่เอาเส้นใส่ก่อน ให้มันไม่กระเด็น
โอ้เสีย
เดิน โอ้ย
กระเด็นเข้าตา
นี่เขาตาได้นี่
ใส่ชูรสหลายๆเด้อ
ครับผม
ใส่หลายแซ่บหลาย
สไลด์เสียบไลด์ชุดนี่ครับบักคุงโอ้ยปรุงก่อนพี่น้องข้าวสิปรุงก่อน เริ่มใส่กระเทียมใส่กระเทียมก่อน ซอยปาดเครื่องปรุงเครื่องปรุงตัว กระเทียมนี่อย่าปอกเปลือกแล้วกันถ้าปอกเปลือกสิบ่แซ่บมันแซ่บอยู่เปลือกกันพี่
ปาดอะไรคะ
ไงมันต้องมีคนวางเลยตรงนี้
มันตรงนี้มีเนี่ยปาดดิ
ง่ายที่สุด
ได้ไปได้เซ็นมาเซ็นเด้อ
แหลกแล้วแหลกแล้ว รสนัวนะครับไม่มีโลโก้นะครับ รสนัวไม่ต้องมีโลโก้แซ่บพี่น้องนี่แซ่บแห้งมาแต่ผู้ผุนเนอะ พี่น้องเบิ้ง ดู <laughs> แต่ได้แซ่บหลาย เอาใส่มา เอา พี่น้องเบิ้ง มีดอาถรรพ์ครับผม ซอยลงไป บ
จานใส่ใส่บักอึกไหม
ใส่
พ่อสีใส่ใส่ซูเซียซูแนวเลยปะ
เอาใส่วัตถุเนาะมันแสบ
จานก็เรียกกันว่ามาคิเคียกับมักเอิกนะ
ท่านนี่ก็ตัวไม่ใหญ่หรอก
แสบขี้มือนะพี่น้อง
เป็นเล็กขี้หนูหรือเปล่า เรา
ผมบอกแล้วมันนี้ เอาเอาน้ำปลามาไหมครับ
อืม
โอ้
มันปลาเคยเลยอยู่อาจารย์ก็ได้
ขอบวงหน่อย
ช้อนค่ะ
ว่า แค่เอาซ่อนมาเนี่ย แค่มาซ่อนมานะ
หัวซ้อนมา
ว้ายเข้มแน่นอนพี่น้อง เข้มแน่นอน
มาแล้ว ไอ
มาค่ะเดี๋ยวหนูจะตำอีกโคกเอง
อาจารย์ทองใบสนับสนุนอีกสองร้อยนะครับ ไม่ได้กระเป๋ามาจะได้เอา
อู้ลืมตามมันก่อน
ตำอะไรคะ
มันสิฟงใส่ตาอาจารย์
มีน้ำตาลไหมครับ อุ้ย มะเขือแตกพี่น้อง
เอาแม่ไม่ได้น้ำตาลมาเชียว
สงสัยลืมหยิบใจติ
นั่น
อืม อืม ใส่ชูรสหลายๆค่ะจานหวานคือกัน เนี่ยเออ
มาเบิ่งครับไปเบิ่งใกล้ๆนี่มาเบิ่งหมองนี้ก่อนนี่ นี่นี่พี่น้องเบิ่งนี่ น่ายแตกพี่น้องเอ้ยอยากไปบัดนี้
โทรศัพท์อะไร
อยู่ในเมืองร้านขาย
อยากแล้วอยากแล้ว
ของเล็กๆน้อยๆแทบจะไม่มีนะ
ใส่ลงไป
ป้าโทรศัพท์กูไม่ได้
นี่ครับขั้นตอนการตำบักหุ่งเฮา
ยาก็ไม่มียาย น้ำผึ้งนั่นดิ
ไปแล้ว
อะไรเหรอคะ
ไปแล้ว โทรหามันให้มันซื้อมาให้หน่อย
อะไรเหรอคะ
ตาม
ไม่ใช่แล้ว
ให้มันเอามาเตะห้อมันไปเลยฟ้า
ไล่แตกเลย
เออ
เอามันบ่ครบรสมันก็บ่แซ่บแล้วเนาะเอาแต่
เอากระสอบเงินมา
อู้จัน
เดี๋ยวปีหน้าเลย
อ๋อโทรศัพท์ให้แด แค่วางอยู่กระเป๋า
หอมบ่โอ้บ่หอมจัง
กินยาตั้งแต่ออกจากภูเรือมา
เป็นไงพูดตามอะไร
เนี่ยมันอักเสบเพราะตอนไปเล่นกับพวกคุณนี่เลย
แล้วเตะ
อาจารย์นะอาจารย์เอาไปเตะน้ำตาลมาให้เด็กกระส้ม
แล้วเตะลูกพี่ไอ้พลอยตบด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ผมลืมใส่น้ำปลาครับ
ดูซิมันบวมขึ้นมาอยู่ท้าย
มันก็เลยจาง
รับผิดชอบพายเป็นคนตีใส่อาจารย์
นี่เขาจะให้นอนโรงพยาบาลนั่นเขาจะไม่
หอยรับผิดชอบตลอดชีวิต
เร็วๆแก
โอ้
ครับผมไปส่ง
ลืมปากพี่น้อง
มึงไปห้าซื้อมา
ซื้อมาให้หน่อยเดี๋ยวจะเอาเงินให้
เออ เร็วๆไปตามกันเร็วเนี่ย
บาสอยู่ห้องบ่ใส่น้ำตาล
เอาอยู่ห่อเราบ่มีน้ำตาลเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอาจารย์คะ
ไปกินข้าว
เค็ม
จานมันเค็ม
โอเค
ถึงปลาร้าอาจารย์กระหลายพอเฮงแล้ว
ปลาร้าก็เค็มค่ะอาจารย์
มาสามคนนะมาเขียนอันนี้เร็ว
สวยจ้ากางเกงสวยจ้า
ไปเขียน
เขาปกติเขาใส่ชั้น
โอเคครับ ซุกโอ้ซุกเดี๋ยวผมมา น้ำเสร็จแล้ว ชิมกัน
ว่า
อือหือ
เสียเสียเข้าวะ
very good.